สวัสดีค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ มื้อนี้จะมาร้องเพลงเกิบอีแตะแพ้เกิบส้นยอง คอฟเวอร์สังคมคนรักไม่ดี รถแห่ ม่วนๆ กับยายพินพาเลาะค่ะ ฟังโฆษณาเรื่องผ้าป่ามาจากบางกอก ตื้นตันจนน้ำตาออก เพิ่นบอกว่าอ้ายได้เป็นประธาน พอถึงเวลา พอปานว่าฟ้าผ่าลงครั้งงาน คนที่เคยเป็นแฟนกัน ปัจจุบันเขาควงใครมาหา ใส่เกิบส้นยองทองเต็มแขนแฟนใหม่ของอ้าย ยืนคู่ละพวงมาลัย ไทบ้านมอบให้ตอบแทนศรัทธา โรยด้วยดาวเรืองสีเหลืองอร่ามมองแล้วงามตา มาลัยจากดอกไม้ป่า น้องเตรียมท่าบ่มีความหมาย หัวใจสลาย มือไม้สีซาน้ำตาหลั่งนอง ก้มมองเกิบแตะเจ้าของ กับส้นยองมันเทียบกันบ่ได้ สาวนาบ้านนอกหน้ามนออกหลอกบ่ทันสมัย ฮ้องไห้กุมพวงมาลัย น้ำตาไหลบ่อายผู้คน ส่ำนี้น้อเฮา สาวบ้านนาเตกาแต่น้อย จนว่าขาลายอ้อมอ้อย อย่าหวังคอยไผมารู้ตน ใส่เกิบอีแตะตีนแบนเพแวแลดปานไฟลน ตากแดดแบกไม้ไกลโพ้น ต้องยอมแพ้คน ใส่เกิบส้นยอง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชม ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายพินแหน่เด้อจ้า